เจ็บสักกี่ครั้งก็ไม่จำ เจ็บอยู่อย่างนั้นทรมาน มันแสบมันร้อน
สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ
ควิกแสบกาลครั้งหนึ่งตอนเจ็บแล้วไม่จำครับ
ใช่แล้วครับผมนะฮะรายการดีๆแบบนี้นะครับ ทุกวันพุธนะครับเวลาสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนั่นเองนะครับก็สามารถติดตามกันได้
ครับผม
แต่พุธนี้เนี่ยสิครับ
อ่า
เป็นพุธสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วครับ ใจหายเหมือนกันนะแป๊บเดียวนี่สามวีคแล้วนะครับผม
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวได้รู้ว่าใจหายเนี่ยหายไปอยู่ที่ไหน
วันนี้เนี่ย
น่าจะพร้อมแล้วเอ
พิเศษอีกแล้วพิเศษอีกแล้ว
อเสร็จแล้ว
น่ารักมาก
รู้แล้วว่าใจหายไปไหน
เออ
ขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับน้องจิ๋วจิ๋ว Net iDol คนสวยของเราครับ
น้องจิ๋วจิ๋วเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋อ
โอ้ดูแลอย่างดี
ไอ้นี่ออกออกนอกหน้าออกนอกหน้า
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับสวัสดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะนั่งเลย
อ๋อ
แม่เห็นตัวจริงแล้วนะฮะ
เป็นไงคะ
บอกได้คำเดียวเลยนะครับ ว่าอยากให้คนรอบข้างของเขาเนี่ยเป็นคนหัวล้านให้หมดเลยครับ
ทำไมครับ
ทำไมคะ
เขาจะได้มีผมคนเดียว <laughs> ล้อเล่นนะครับอย่าเพิ่งมาลุมกระทืบผมนะครับอย่าเพิ่งมาลุมกระทืบผม
อ่าเดี๋ยวให้น้องจิ๋วๆนะครับแนะนำตัวกับคุณผู้ชมก่อนครับ
แซวๆเล่นๆเออ ครับ
ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ จิ๋วจิ๋วค่ะ หรือว่า Net iDol ที่หลายๆคนเรียก แต่ว่าจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ใช่ ครับผมคือสงสัยมากเลยคำว่าเน็ตไอดอล
เออ มันคืออะไรมันมาจากอะไร
ค่ะ
ฮะเอาอะไรวัดทำไมถึงเป็น
ทำไมถึงเป็นเน็ตไอดอล
Net iDol
ใครใครเป็นได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับผม
เออใครจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากเรื่องเล็กๆเรื่องเดียวเลยคือเหมือนมีคนเขาเข้าไปตั้งกระทู้ในอินเทอร์เน็ตค่ะ
ฮะ ครับผม
ครับผม
ว่าอ่ะเออ Net iDol อ่ะมีสิบสิบคนเน็ตไอดอลอ่ะเราก็มีรูปเรา
ฮะ เอ้า
ไปไปมาๆได้กลายเป็น
อืม
Net iDol กับเขาเลย
อ๋อ
แค่นั้นเอง
ใช่แค่นั้นเอง
ครับผม
คือมีคนอื่นเรียกเราเราก็เลยได้เป็นว่างั้น
ไม่แต่ว่า แต่ว่าก็คือรูปที่เอาไปลงเนี่ยต้องน่ารักมากนะ
เออต้องมีอะไรดีแหละเออเราคิดว่าเรามีอะไรดีทำไมถึงได้กลายเป็น
อืม
Net iDol ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วอายุเยอะแต่ดันหน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เยอะเหรอ
จ้า
อ่า
ชื่อนิดนึง
หาวันนี้ฆ่ากันเลยดีกว่าไหมจ๊ะ
เออข้ามกันเลยดีกว่าจริงๆก็คนอื่นก็รู้
<laughs> ให้เดาให้เดาน่าจะประมาณสักเอาแบบตอบแบบไม่ไม่ไม่ลำเอียงเลยนะ
อ่า
เอาแบบดูหนังหน้าอะไรอย่างเงี้ยสิบอุ้ยสิบหกอายุจะบอกแล้ว
สิบหก สิบ สิบ
อันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้
ไม่ใช่
นี่โกหกโกหก
ปลอมละ
อะไรเลยบอก
เออแต่คือเป็นคนหน้าเด็ก
ใช่จริงๆก็อายุยี่สิบห้าแล้วค่ะแต่ว่าก็
ครับ ครับผม
อืม
แบบด้วยบุคลิกเราด้วยการพูดการจาหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ถึงอายุอะไรเงี้ยคน
ฮะ เออนี่นี่แก่
อืม
เขาก็เลยแบบ
เดือนเองแก่เดือนกว่าน้องจิ๋วจิ๋วเอง
แก่เดือน
โอ้ยสองเดือนครับ
เปล่าครับสามร้อยกว่าเดือนครับ
สามร้อยกว่าเดือน
ครับผมสามร้อยกว่าเดือน
สงสารอะ
เลื่อยปีเหอะนะฮะ
ใช่ครับนี่ครับนี่ถ้าผ่าดูวงปีแล้วนะครับนี่หลายวงนะหลายวง
วงปี ต้นไม้กันเลยพี่
ไม่ใช่ต้นไม้
ต้นไม้
ค่ะ
อ่านะครับก็คือแบบว่าเราก็แบบมีอะไรที่จุดเด่นคือหน้าเด็ก
ใช
อืม
พูดถึงนิ่สัยอัธยาศัยมันต้องดีแหละอย่างนี้เขาจะมาชื่นชอบเราทำไม
ใช่ไหม
ก็มีบ้างที่แบบว่าจริงๆแล้วเหมือนกับใครที่ follow จิ๋วหรือว่าติดตามจิ๋วทาง Facebook เนี่ย
ครับ เนี่ยแหละครับพี่แหละครับ follow อยู่ตลอดครับผม
ใช่ไหมก็จะจิ๋วก็จะตอบกลับไปคือจิ๋วจะไม่ได้ใช้แอดมินหรืออะไรเงี้ย
ฮะ
อืม
จะตอบ
ครับ
คืออยากจะบอกว่าถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะมากจริง
เอง
ใช่นะครับไม่รู้
ๆคือตามเหมือนกัน
ตามตาม
มี
ตามไม่พอนี่มาสอบถามด้วยนะครับผม
เออมีคนตามที่โซเชียลต่างๆเนี่ยกี่คนอะไรยังไงบ้างฮะ
อ่าเริ่มที่แฟนเพจกัน
ถ้าอย่าง
อ่าแฟนเพจ
เลย
แฟนเพจ
Facebook
Facebook ก็ประมาณสองแสนสี่อะไรเงี้ยค่ะ
แม่เจ้าสองแสนสี่
โอ้โห
แม่เจ้า
สองแสนสี่
เลยเหรอโอ้ยคนอื่นเขาเป็นล้านก็มี
โอ้โห พี่รวมทั้งแฟนเพจของพี่อินสตาแกรมพี่
อืม
อ่ะ
เอาเบอร์โทรมาบวกต่อกันยังไม่ได้เซ็นหนึ่งส่วนสิบ
เอาเบอร์โทรมาบวกด้วยอ่ะ
ครับผมไม่ได้หนึ่งส่วนสิบเลย
อ่า Facebook ไปแล้วแฟน
จริงเหรอ
อ่าเฟซบุ๊กแล้วต่อไป
เพจ
ไอจี
ครับ
ไอ จี Instagram
ไอจี
ไอ จี ก็ประมาณสองแสนสามค่ะใช่สองแสนสาม
โอ้โห
โอ้รวมกัน
ขนาดนี้ซื้อแล้วนะ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่นี่ไม่ซื้อแต่พี่ซื้อแล้วนะ
เออ
เอาเราพี่ซื้อแล้ว
เออ
ซื้อแล้วตอนนี้ได้ แปดพัน แล้วตอนนี้ แปดพัน follow แล้วครับผม
โอเค ดีใจด้วยค่ะสักพักเดี๋ยวไก่จะกลายเป็นหมื่น
อ่าโหเยอะมากเลยมีอะไรอีกนะทวิตเตอร์
แล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะ
มี
อะไร
อ่า Socialcam
Socialcam
ครับ
อันนี้จะเห็นแบบว่า
Socialcam จะเยอะหน่อย ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อ่า ก็เพราะว่าเห็นน้องแบบว่า
ครับ เคลื่อนไหวไง
เป็นภาพเคลื่อนไหวอ๋อ
เคลื่อนไหวไงเออได้ feel ได้ feel
เออใช่เท่าไหร่ฮะ
Socialcam อาจจะเงิบนะนิดนึงหกแสน
โอ้
ใจเย็นๆ
หกแสน
หกแสน
แสนนิดนิด
พี่ขอเช่าสักแสนได้ไหม
ไม่เอาได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปดวันคืน
อ๋อแปดวันคืนโอ
เออ
เออ
เคได้ได้
นะครับโอ้โหคน follow เยอะขนาดนี้แสดงว่าไปไหนมาไหนคนก็ต้องรู้จักเรา
อืม
ก็มีบ้างค่ะก็อาจจะแบบคนที่เขารู้จักเราหรือตามเราเขาจะขอถ่ายรูปอะไร
ครับ อยากจะโชว์ความซ่าความแสบตัวเองให้เป็น Net iDol
อ่า
อืมคือสอนเป็นเน็ตไอดอล
เทคนิคสำคัญทำไงใช่ครับ
มีเทคนิคไหม
มีมีข้อสอบไหมมีแบบสอบไปเน็ตไอดอล
เอ้ยจริงๆมันไม่มีตัวแปรนะแต่ว่าอยากจะแนะนำเลยถ้าสมมุติว่าอยากเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยอยากจะเป็นก็เป็นอ่ะเป็นได้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันขึ้นอยู่ที่โอกาส
ครับ ฮะ
ครับ
แล้วก็คือน้องต้องดึงส่วนดีดึงความสามารถในด้านดีของน้องออกมาให้คนอื่นได้เห็น
อื
ครับผม
ม
แล้วคนอื่นพอเขามาติดตามมาชมมาชมชอบเราเนี่ย
อืม
คนอื่นเขาก็ยกย่องแล้วสักพักหนึ่งน้องก็เป็นเน็ตไอดอลได้
เออ
เออ
เออเน็ตไอดอลจิ๋วสำหรับจิ๋วเนี่ยคือขึ้นมาได้ทุกวันแหละ
ครับ
มันอยู่ที่ว่าน้องมีความเก่ง
ครับ
มีความกล้า ความสามารถในด้านดีแค่ไหน
อืมอืมอืม
อ่าโอเคนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนำแนวคิดนี้ดีๆแบบนี้เนี่ยเอาไป
ค่ะ
ครับ
ใช้ในการแต่วันนี้เนี่ยใครอยากได้ของรางวัลนะครับต้องติดตามให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะมี Quick Zap Surprise
ใช่แล้วครับพอมีโลโก้ขึ้นมาเมื่อ่ไหร่นะ
อันแน
ครับผม
ครับผมเตรียมตัวเลยนะฮะบริหารนิ้วไว้ก่อนคอมเมนต์มาได้เลยครับเอาเป็นว่าใครที่คอมเมนต์คนที่ผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณก็ได้อืม
ครับ ใช่ซึ่งคำถามของเราในวันนี้นะครับก็คือถามว่าประสบการณ์นะครับความเจ็บแล้วไม่จำของน้องจิ๋วๆเนี่ยคือเรื่องอะไรเออ
อ่า
ตอบถูกปุ๊บปั๊บรับไปเลยนะครับสำหรับรางวัลนะก็คือบัตรกำนัลมูลค่า
ครับ
สองพัน บาทครับหนึ่งรางวัลใช่
เอาไปช้อปปิ้งให้สนุกเลยนะครับรวมถึงรางวัลอีกรางวัลด้วยเป็นบัตรชมภาพยนตร์ด้วยนะครับผมถึงห้ารางวัลด้วยกัน
ฮะ บัตรบัตรชม ห้ารางวัลนะครับรางวัลละสองที่นั่งนั่นเองครับผมใครอยากได้นะครับวันนี้
ครับผม
เอาเรียกว่าเอาสายตาเนี่ยจ่อไว้เลยเอาจ่อไว้หน้าคอมเลยเดี๋ยวเราจะได้ฟัง
อ่า ตอนนี้คือตอนนี้คือยังไม่ได้เล่าเก็บไว้
อ่ะ
เออยังไม่
ก่อนเก็บ
เอ้ย
เก็บไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ไม่เล่าไม่เล่า
เก็บไว้ก่อนเฮ้ยสวยๆอย่างนี้มีเจ็บด้วยเหรอเนี่ย
อ่า เออนั่นน่ะดี
นิดนึง
เออมีด้วยเหรอ
มีนิดนึง
อยากรู้มากเรื่องอะไร
อืม
มีกับเขาแหละ
แต่ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ดีกว่าครับ
ค่ะ
เจ็บสักกี่ครั้ง ก็ไม่จำ เจ็บอยู่อย่างนั้นทรมาน
เจ็บแล้วไม่จำ
จะเจ็บต่อ
ไม่ไหวแล้ว สี่บทเรียนเจ็บแสบจากควิกแสบแสบเข้าเส้น
ทุกๆครั้งที่เรายังต้องพบเธอวางตัวลำบากมากใช่ไหมเธออย่าเพิ่งคิดไป ว้าวเธออย่าเพิ่งคิดไกล ก็แค่ฉันกับเธอเคยบอกรักเธอลืมมันลำบากมากใช่ไหมเธออย่าเพิ่งคิดไป ว้าวอยากให้เธอเข้าใจ บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไรไม่คิดอะไร บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไรไม่คิดอะไร ทุกๆครั้งหลบตาเมื่อเจอหน้าฉันไม่รู้จะบอกเธอตอนไหนอย่าเพิ่งเดินหนีไป ว้าวอย่าเพิ่งเดินหนีไกล เป็นความจริงที่เธอไม่เคยรักฉันไม่รู้จะบอกเธอได้ไหมอย่าเพิ่งเดินหนีไป ว้าวอยากให้เธอเข้าใจ บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไรไม่คิดอะไร บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไรไม่คิดอะไร ทุกๆครั้งที่เรายังต้องพบเธอวางตัวลำบากมากใช่ไหมอยากให้เธอเข้าใจ โอ้อยากให้เธอเข้าใจ บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไรไม่คิดอะ ไร บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไร บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไร บอกเลยบอกเลยว่าฉันไม่คิดอะไร ไม่คิดอะไร